<coughs> สาธุเจริญในธรรม วันนี้ก็ ทำคลิปหน่อยบรรยากาศดีๆ <laughs> เย็นๆฝน ตกช่วงออกพรรษา <coughs> หลังจากที่ อาจารย์ ไม่ได้ทำคลิปนานเนาะ ไม่รู้ว่าจะ คุยเรื่องอะไรเพราะว่าการทำกรรมฐานก็มันก็เป็นเรื่องเดิมๆนั่นแหละ เรื่องเข้าไปรู้สึกตัวทั่วพร้อมในขณะที่เรา ปฏิบัติธรรมเนาะ <coughs> ปฏิบัติธรรมในศีลทานศีลสมาธิ เนาะทานศีลสมาธิ ศีลสมาธิปัญญาเนาะ <coughs> ในหมวดของทานศีลสมาธิก็เป็น หมวดธรรมฆราวาสเนาะ ศีลสมาธิปัญญาก็เป็นหมวดธรรมของพระสงฆ์ อันนี้ ศึกษา เหมือนกันเป็นตัวธรรมตัวเดียวกันนั่นแหละแต่ว่า โยมก็ต้อง แยกมาให้ทานเนาะเพราะว่า พระก็ให้ทานไปในตัวแล้วเนาะก็คือเอา ร่างกายเนี่ย <coughs> มาบวชในพระพุทธศาสนาก็ถือว่าให้ทาน อัน ดีงามแล้ว ดังนั้นเรา มาบวชหรือไม่ได้บวชเนาะ มาฟังคำสอนพระพุทธองค์พระพุทธเจ้าของ เราทุกคนเนี่ย เพื่อจะให้มัน เห็นสัจจะความจริงก็เห็นกองทุกข์ที่มันเกิดขึ้นใน กายในใจเราเนี่ย ดังนั้นเราจึงมา เรียน นะมาศึกษามาปฏิบัติเนี่ย ในหลักข้อวัดปฏิบัติของทางพุทธศาสนา ที่ทำให้เรา ทำยังไงจะให้เกิดทุกข์เกิดสุขเนี้ย ทุกข์น้อยลง สุขมากขึ้น เนี้ย ให้เราเข้าใจ หลักธรรมในการเป็นอยู่ในการเดินทางเพื่อไปสู่มรรคผลพระนิพพานเนาะก็อาศัยทำคุณงามความดีเนี่ยให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาแผ่บุญกุศลให้สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเนี่ย เราก็มาทำกันอย่างนี้แหละ อย่างนั้นแล้วใครที่ <coughs> ยังไม่เข้าใจใน ข้อการปฏิพฤติปฏิบัตินะ เนี่ย เราก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์เป็นผู้แนะแนวทาง แนะแนวทาง ถ้าเรา ไม่มีครูบาอาจารย์เนี่ยแนวทาง หรือไม่ได้ศึกษาเราเรียนใน หลักธรรมคำสอนอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราหลงทางได้ง่ายๆหลงทางได้ง่ายๆไม่ได้หลงไปไหนนะ <laughs> หลงก็คือหลงอยู่ ในข้อ ธรรมที่เราปฏิบัติเพื่อจะให้มันสูงขึ้นไปนั่นแหละแต่มันหลงก็คือการไม่ก้าวหน้าในขณะที่เราปฏิบัติไม่ใช่ว่าหลงไป สิ่งที่ไม่ดีนะไม่ใช่แบบนั้นคือการหลงในการปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้านั่นแหละมันก็วนๆวนๆเวียนซ้ำๆอ่ะเห็นไหมเนี่ยนี่คือการหลงแต่ไม่ใช่ว่าหลงตรงนี้ไม่ใช่มันไม่ดีนะมันดีอยู่ดีมันดีอยู่ที่เราปฏิบัตินี่แหละแต่ว่า มันอาจจะหลงนานอย่างเงี้ยถ้ามีครูบาอาจารย์มาคอยบอกคอยชี้แนะเนี่ย แล้วก็ไปศึกษาคำสอน <coughs> เนี่ยเราจะได้ไปถูกทางเพื่อจะไม่ช้าเสียเวลาในการเดินทางในการประพฤติ ปฏิบัติธรรม ให้รู้แจ้ง ในธรรมที่เรา ศึกษาปฏิบัตินี่แหละ ถ้าเรา ไม่มีครูบาอาจารย์ <coughs> ไม่ได้ศึกษาคำสอนอย่างเงี้ย เราปฏิบัติเองมันก็จะวนนะวน มันจะหลงจะวนอยู่นั่นแหละมันจะไม่ก้าวหน้าไม่เจริญก้าวหน้า ก็เหมือนกับเราเรียนหนังสือนั่นแหละ <coughs> เพื่อน เลื่อนชั้นตัวเองไม่ได้เลื่อนชั้นอย่างเงี้ย <laughs> จะเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> โอเคเนาะ งั้นเข้าสู่ <coughs> ขบวนการของการเจริญภาวนาก็คือฝึกจิตนะเราฝึกจิตนะ จิต คืออะไรใครรู้หรือยังก็ทุกคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องจิตนะจิตมันเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาสันสกฤตเราจึงไม่มีสภาวะธรรมในจิตนั้นเนาะ เพราะมันเป็นภาษาบาลีเป็นภาษาสันสกฤตคำว่าจิตเนี่ยเพราะนั้นอาจารย์จึงจะแยก ไม่พูดภาษาบาลีจะพูดว่า ไอ้รู้นี่แหละคือจิตเนาะ เนี่ยอย่างเสียงเนี่ยเรารู้ได้ยินเสียงนั่นแหละไอ้ตัวที่ได้ยินเสียงนั่นแหละคือจิตที่รู้เสียงนั่นแหละคือจิต นะ ไอ้ที่ไปรู้เสียงนั่นแหละคือตัวจิต ไอ้ที่ไปรู้เหม็น รู้กลิ่นรู้รสนั่นแหละคือตัวจิตเนาะเนี่ยเราจะได้เข้าใจกันไง เนี่ยคืออันไหนที่มันไปรู้นั่นแหละคือจิต อย่าง สมมติว่า เราเจ็บอย่างเงี้ยนั่นแหละไอ้ที่ไปรู้เจ็บนั่นแหละคือจิต เนาะ <coughs> เนี่ย ไอ้เจ็บนะ ก็ จิตเนี่ยมันจะไปเกิดตามอาการนะ จิต เนี่ย อาจารย์จะบอกให้เรื่องจิตเลยจิตมันจะเกิดตามอาการแต่ถ้าอาการยังไม่มีจิตจะไม่เกิด นะจิตเกิดไม่ได้ มันไม่เหมือนกับว่า จิตมันล่องลอยไปเกิดไม่ใช่แบบนั้นนะแต่จิตมันจะไปเกิดได้ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัย อาศัย เหมือนกับว่าเราหิวน้ำอย่างเงี้ย เนี่ย ตอนอยู่ๆเราไม่หิวใช่ไหมยังเพราะยังไม่เหตุปัจจัยจิตจะไม่เกิดอาการหิวน้ำจิตจะไม่ไปรู้ตัวนี้เลยแต่จิตมันจะเกิดอยู่ที่ตัวอื่นอยู่มันเนี่ยสมมติว่า จิตเรานี่เกิดอาการหิวน้ำขึ้นมาปุ๊บเนี่ย จิตมันเกิดแล้วนะมันจะไปรู้ว่าอาการรู้สึกหิวนั่นแหละคือตัวจิตนะ ตัวหิวเป็นอะไรตัวหิวก็เป็นตัวเวทนานะ ตัวหิวเนี่ยตัวเป็นเวทนา เราจะแยกเข้าไปอีกไงแยกเข้าให้ไปคบขัน ไอตัวปรุงแต่งเข้าไปหิวก็คือสังขารนะ ไอตัวที่จำได้เข้าไปหิวก็คือสัญญานะเนี่ย นั่นแหละอาศัยอะไรอาศัยเกิด รูป เขาเรียกว่า รูป เนี่ย การกระทบการเกิดเหตุอะไรเขาเรียกรูป เนาะ <coughs> นะ คำว่าจิตเนี่ย เราจึงไม่เข้าใจกันไงอันเนี้ยวันนี้พอเราเข้าใจคำว่าไอ้รู้เนี่ยเป็นจิตนะ เราจะได้ เข้าใจศึกษาธรรมกันง่ายๆศึกษาธรรมกันง่ายๆนะ เราสังเกตตามนั่นแหละมันเป็นกระบวนการของขันธ์ห้า ที่ให้เรามีสติสัมปชัญญะคอยดูมัน เนี่ยระลึกรู้มัน ในขณะที่มัน ทำอะไรนั่นแหละเราเรียนเรื่องจิตไปก่อนเนาะเรียนเรื่องจิตไปก่อนไม่ฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจจิตเนี่ยไม่เข้าใจจิตเนี่ยจิตคืออะไรว่าเราจะหาจิตกันอยู่นั่นไม่เข้าใจ เนี่ยเราก็ต้องเอาภาษาบ้านๆก็คือสื่อให้ถึงว่าไอ้รู้เนี่ยแหละ ในขบวนการที่มันมีเหตุมัน จิตเราถึงไปเกิดไง เมื่อจิตไปเกิดอย่างเงี้ยอาการรู้เนี่ยมันจึงเป็นรู้ของจิตเป็นจิตนะเป็นอาการรู้ของจิตนะ ดังนั้นเราจึงมาศึกษา ข้อวัดปฏิบัตินะศึกษาธรรมะเนี่ย ศึกษาไปเรื่อยๆ ศึกษาสภาพจิตนี่ก็ไปก่อน คือไปเข้าใจรู้ก่อนเข้าใจจิตนั่นแหละเข้าใจรู้ เราจับอะไรเราก็รู้เห็นอะไรเราก็รู้เนี่ย แต่ที่เราไม่รู้เพราะอะไร เราไม่ได้มาระลึกรู้แต่มันเห็นอยู่นะ มันเห็นอยู่ มันเห็น ที่มันเห็นอยู่เนี่ยมันยังไม่ได้ศึกษาธรรมะนะมันก็เห็นเหมือนปกตินั่นแหละมันก็จะเป็นมีความเป็น ตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเราเขาอยู่ในนั้น เป็นอาการของความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดเลยเขาเรียกว่าเป็นอุปทานของขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยมันเข้าไปยึดเพราะเรายังไม่เข้าใจรู้ไงไม่เข้าใจจิต เพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้ศึกษาธรรมะมันยังจิตตัวนี้มันยังมีความยึดมั่นถือมั่นในความเจ็บ ความปวด ความแก่ความตายความโลภความโกรธความหลงที่มันอยู่ในสภาวะอาการที่มันจิตมันไปเกิดเข้าไปรู้นั่นแหละนะเราก็จะ ทำยังไงถึงจะเข้าใจมันดังนั้นเราก็ศึกษาตาม สำนักปฏิบัติต่างๆเข้าไปเดินจงกรมมั่ง นั่งสมาธิมั่งถือศีลมั่งให้ทานมั่งเนี่ยแบบนี้แหละมันเป็น เบื้องต้น ในขณะที่เราไปศึกษาเนาะไปทำเรียกว่าทำบุญน่ะ ประเพณีบ้าน เราเขาเรียกว่าทำบุญทำกุศลเนี่ยเราก็ศึกษาตรงนี้ไปอันดับเบื้องต้นไง เหมือนงั้นเราค่อยถ้าใครอยากเข้าไปเจาะลึก เจาะลึกในกระบวนการ ของจิต หรือของศีลจริงๆเนี่ย หรือของภาวนาจริงๆเนี่ยเราก็ ค่อยไปสอบถามครูบาอาจารย์ที่ท่าน ผ่านการ เจริญวิปัสสนาสมถกรรมฐาน ที่ผ่านมาแล้วอย่างเงี้ย ท่านจะได้แนะนำเราได้นะ เราจะได้ไม่หลงทางเสียเวลา ไม่ได้หลงทางเสียเวลา เราจะได้ทำให้มัน <coughs> เข้าใจเมื่อเราทำแล้ว ศึกษาเราเรียนแล้ว มีครูบาอาจารย์จะคอยแนะคอยบอกเราชี้ทางให้เราเพื่อจะไม่ให้เราหลง ไม่ให้เราหลงนานนะหลงวนเสียเวลาไม่ได้อะไรหรอกเสียเวลาเพราะความตายเนี่ยมันอยู่กับเราทุกวันไง <coughs> ความตายเนี่ยมันไม่เคยหายจากเราเลยนะ มันติดตัวเราอยู่ตลอดเนี่ย เราจึงประมาทไม่ได้ ดังนั้นแล้ว ใครทำบุญทำทาน รักษาศีลอยู่เนี่ย ก็เป็น บุญบารมีมากที่ได้เกิดมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้ามาเจอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระสงฆ์เนี่ยเป็นน้าเนื้อบุญเนี่ยนะน้าเนื้อบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายเลยนะถ้าไม่มีพระสงฆ์เนี่ยเราจะไม่แทบจะไม่รู้เลยว่า มีพระพุทธศาสนา ดังนั้นแล้วเนี่ย การที่เป็นพระสงฆ์นี่สมมติสงฆ์เนี่ยนี่แหละ เนี่ยที่เหมือนอาจารย์เราเรียกว่าสมมติสงฆ์เนี่ย เมื่อไม่มีสมมติสงฆ์อย่างเงี้ย มันก็จะศาสนาก็จะไม่ยั่งยืนนะถ้ามันยังมีพระสงฆ์ มันก็ต้องมีพระธรรมมีพระธรรมก็มีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในพระธรรมนั่นแหละเพราะพระพุทธเจ้าท่านไม่องค์ไม่อยู่แล้วก็อาศัยคำสอนเป็น <coughs> ศาสดาเป็นตัวแทนพระองค์เนาะอย่างเงี้ย เราจะได้ เข้าถึง เข้าใจในหลักธรรมนั้นๆเนาะ อย่างเงี้ย เราจะได้ไม่เสียเวลาในขณะที่เรามาเกิดในชาตินี้ ในชาตินี้ใครทำบุญทำทานแสดงว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนมีบุญมากบารมีมากกุศลมาก <coughs> แต่ถ้าใครยังเห็น พระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเป็นศัตรูคู่อาฆาตอยู่อย่างนั้น ก็จะห่างจาก บุญจากทานเพราะพระสงฆ์ทุกรูปมันก็ไม่ได้ ดีเสมอไปนะเพราะว่าคนธรรมดาสามัญนะมาบวชไม่เหมือนครั้งพุทธกาลเด้ ครั้งพุทธกาลมีแต่พระโสดาบันนะเข้ามาบวชนะพระอรหันต์เข้ามาบวชอย่างเงี้ยแต่เงี้ย มันไม่มีไงมันมีแต่กิเลส108ตัน กิเลส1,500ตัณหา108มาบวชกัน เข้าบวชก็ได้หิ้วปีกเข้าเห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นไหม แล้วเราจะเอาเราก็ต้องอาศัยว่ามาบวชแล้วอย่างเงี้ย เป็นหลักของศาสนาเขาก็มีพระสงฆ์เป็นตัวอย่างนะเราก็อาศัยทำบุญไปนั่นแหละไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่า ในวัดวัดหนึ่งก็มีพระหลายรูปหรือสองรูปสามรูปอย่างเงี้ย เราก็ทำบุญไปเราทำบุญเราได้บุญเลยนะ ไม่เกี่ยวกับว่าพระสงฆ์รูปนั้นบวชเข้ามาแล้วมันจะดีหรือไม่ดีเราทำเราได้เหมือนกับเราเอาข้าวให้หมานี่แหละ เนี่ยแหละแต่คนที่พระที่เขาปฏิบัติอยู่ในข้อวัดปฏิบัติในศีลทานเนี่ยเขาก็จะมีบุญนะเราทำบุญกับ พระสงฆ์องค์เจ้าของท่านเราก็ได้บุญตาม <coughs> ที่เราปรารถนาก็ ถ้าจะละโลกนี้ไปแล้วก็จะได้ไป อะไรไปสวรรค์เนี่ย มาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีทรัพย์สินเงินทองเป็นมนุษย์สมบัตินะไปสวรรค์สมบัติมีวิมานแก้ว วิจิตรพิสดารนะละลานตานะใครทำบุญนะแต่ถ้าใคร ด่าพระไม่เว้นวันนะอันนั้น ที่ไปนะก็คือ อบายภูมิหรือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานที่เป็นที่ตั้งที่ไป การที่พระทำผิดเนี่ย ก็มีองค์การของคณะสงฆ์หรือกฎหมายอย่างเงี้ยเขาจัดการเองคนไหนที่ไม่ดีเทวดาเขาก็จะเขี่ยทิ้งเอง บาปกรรมเขาก็จะรับเอง เนี่ยแต่เราแค่ทำบุญแค่นั้นเองญาติโยมอ่ะ แค่ทำบุญเนาะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องบุญเพราะว่าถ้าเราไม่ทำบุญเนี่ย เหมือนกับว่าถ้ามันไม่มีบาปเนาะเราทำเราก็ไม่เสียหาย ถ้ามันมีบาป เราทำเราก็ได้บุญไงเพราะว่าตอนที่เราจากไปเราก็ไม่ได้เอาอะไรไปนะ ไม่มีอะไรติดตัวเราไปเลย ไม่มี เผื่อมันมีชาติหน้าไง เผื่อมันมีนรกมีสวรรค์ไงถ้าไม่มีก็ไม่ได้เสียหายเพราะว่าเราตายเราไม่ได้อะไรไปอยู่แล้วไงเนี่ยก็คือเราป้องกันไว้ไง ป้องกันไว้เผื่อมันมีบาปล่ะเผื่อมันมีบุญล่ะเราก็จะไม่เป็นคน เขาเรียกว่า ไม่เป็นคนโมฆะ ไม่เป็นคนโมฆะ ผู้มีปัญญา เขาจะทำบุญสุนทานรักษาศีลเพื่อเป็นสัตตบุรุษไงเป็นปราชญ์เป็นสัตตบุรุษเพื่อ ในคำสอน เนี่ยมันมีนรกสวรรค์เราเชื่อเนี่ยเราเชื่อตรงนี้ไปก่อน ถ้าใครไม่เชื่อนี่มันจะตัดรอนไง เบ็ดถ้ามันมีจริงล่ะ อย่างเงี้ย เราก็จะ เสียโอกาสเนาะเสียโอกาสมันก็ได้จะไปทุกขติภูมิเดรัจฉานภูมิ เนี่ยแต่ถ้าเราทำบุญ เนี่ย เราก็จะได้ไปที่ดี ถ้ามันมีบุญมีสวรรค์มีเทวดานะเนี่ยเราก็ พูดมันก็มีให้เห็นนะ ตามโลกเนี่ยเหมือนกับคน แต่ละคนมาเกิดใช่ไหมอย่างคนหนึ่งมาเกิดเป็นคนทำนาคนหนึ่งมาเกิดเป็นลูกเจ้าสัวอย่างเงี้ยเห็นไหม สองคนเนี้ยใครมีบุญมากบุญน้อยเห็นไหม เดี๋ยวเราสามารถมองได้ไง แต่แสดงว่าคนถ้าเป็นลูกเจ้าสัว ทานมาเยอะไงทำบุญมาเยอะ บุญจึงส่งผลให้มาเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราก็มอง เอาปัญญา ความคิดเห็นเรามองดูนะ อันนี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยมันอยู่กับดุลพิจารณาของเราเนาะแต่ในทางหลักของพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็สอนให้เราให้ทาน รักษาศีลเจริญ เมตตาภาวนานั่นแหละนะครับ พระองค์คงไม่พูดขึ้นมาลอยๆให้เราหลงหรอก มันต้องมีพระองค์ถึงพูดพระองค์พูดแต่ความจริงใช่ไหม สัจจะคือความจริงพระองค์พูดแค่นี้ เรื่องไหนไม่ใช่เรื่องจริงไม่มีประจักษ์พยานพระองค์จะไม่มาพูด ให้เราฟังไงเห็นไหม เนี่ยเราสามารถใช้ การ โยนิโส น้อมเข้าไปดู ได้นะ ดูได้อย่างเงี้ย หลักธรรมมันก็อยู่อย่างนี้แหละหลักธรรมคือทำเป็นบุญเป็นทานปกติเนาะเนี่ย แต่ถ้าใครอยากศึกษาเรื่องจิตภาวนานะ ที่อาจารย์เนี่ยมีนะอยากจะเดินจงกรมนั่งสมาธิมาได้เลย นะมาได้เลยนะ มาศึกษาธรรมะคำสอนเพื่อจะให้เราหลุดพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงนะเพื่อจะไม่ให้กลับมาเวียนว่ายในสังสารวัฏอีกนะอาจารย์ อยู่ที่ <coughs> เดี๋ยวอาจารย์ให้เบอร์โทรแล้วก็ใครยังไม่เข้าใจธรรมะที่อาจารย์ ทำ YouTube ลงไปนะยังเข้าไม่ถึงเข้าถึงครึ่งๆกลางๆก็โทรมาได้ 0926198379 เพื่อจะให้เราหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นนะใน สิ่งที่มันเป็นอกุศลหรือกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่มันเกิดอยู่กับความคิดของเราที่กายวาจาใจของเรานี่แหละ เราจะ ได้ช่วยกันนะช่วยกัน สถานที่ที่อาจารย์อยู่ก็สัปปายะดี มา ก็3 วันก็ได้หรือจะมีเวลานานก็อาทิตย์หนึ่งก็ได้อยู่ ศึกษาจนเรา เข้าใจเป็นแนวทางเป็นการหรือ คน มีปัญญาดีอาจจะเข้าถึง ความเป็นอิสระแห่งจิตได้เลยนะ อย่างนั้น ธรรมะก็ พูด ไปเยอะแยะไม่ได้หรอก มันเข้าใจยาก มันต้องมีแนวทางมาศึกษาเอา เนี่ยใครต้องการประพฤติปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธินะที่ป่าทำเลดี นะกว้าง20 ไร่ โอเควันนี้ก็เอาเป็นเรื่อง ปกติธรรมดาเนาะเราไม่ลงเรื่องจิต ลงเรื่องแก่นมันเท่าไหร่ เพื่อให้ ญาติโยมที่สนใจที่ปฏิบัติแล้วยังไปไม่ถึงไหนอย่างเงี้ย ก็จะได้ ใครมาเจอคลิปอาจารย์เนาะ จะได้ ออก มาศึกษา หรือโทรมาก่อนอย่างเงี้ยจะมาก็โทรมาก่อน มี เนี่ย มา ศึกษาประพฤติปฏิบัติร่วมด้วยช่วยกันนะเพื่อเป็นแนวทางแก่ คนที่สนใจในการปฏิบัติธรรมเนาะ ก็โอเคอาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ก็มา ทำ คลิปเล็กๆน้อยๆ เบอร์โทรอาจารย์นะใครยังสงสัยในข้อ ธรรม 0926198379 นะพระอาจารย์กมลนะโทรมาได้เลย เจริญพรเจริญธรรมสาธุ